โอเคครับผมสวัสดีคุณผู้ชมนะครับนะเดี๋ยววิดีโอนี้ผมก็จะมาทำคลิป รถลากใหญ่นะครับอันนี้มันของประเทศอะไรอะ รถลากใหญ่ลายทหารนะครับนี่ อันนี้มันของประเทศอะไรอะท่านผู้ชมอเมริกาเหรอใช่เหรอประเทศอเมริกาเหรอใช่เหรอประเทศหรือเปล่าครับเนี่ย อันนี้ตอนนี้8 โมงนะครับท่านผู้ชมครับภารกิจของเราก็คือ เดินทางมานี่ครับ ก็ยังดีทางมันดีอยู่นะครับนะเอามาส่งตรงบริเวณตรงนี้เอ้า แล้วตรงนี้ทางตัดทำไงเนี่ย อ๋อมีทางเบี่ยงครับมีทางเบี่ยงอ๋อโอเค วิเราต้องลงว่ะท่านผู้ชมมา วิดีโอนี้เราจะได้ลงครับท่านผู้ชมครับไม่ แหมจริงๆเลยเชียวอันนี้ประเทศอะไรอ่ะ มันของประเทศอะไรอ่ะ แต่สักหนึ่งดอกเด้ โอ้โห วันนี้เราจะไปส่งรถเหมืองนะที่มัน ถูกถอดล้อนะครับท่านผู้ชม มารับจ้างให้ลูกค้านะครับ เป็นรถทหารนะครับแน่ดูจากลายก็รู้แล้ว <laughs> แหมจริงๆเลยเชียวดูจากลายก็ลงแล้วเนี่ยนะครับผมไป เสียงแต่มันไม่ค่อยแบบลั่นอ่ะมันเสียงเบาไปดังอ่ะมันไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่อ่ะ โอ้โหดูนี่สิครับโอ้โห ขนส่งกลางป่ากลางเขาอย่างนี้เลยท่านผู้ชม ดูทางหน่อยลูกพี่ดูทางหน่อยดิ โอเคเดี๋ยวผมดูทางแล้วนะท่านผู้ชมนะผมดูทางแล้วนะ โคตรดีครับผมไม่เคยขับรถอะไรที่แบบมันคันใหญ่ขนาดนี้เลยอ่ะมันคลาสสิกแล้วมันดีมากๆเลยอ่ะเนาะท่านผู้ชมเนาะ โอ้ขึ้นเนินนี้ไหวไหม ขูดเปล่าเนี่ยเอาไม่ขูดนะครับ ท้องขูดเปล่า เกิด ขูดปะ เฮ้ยล้อหน้าลอยปะ ล้อหน้าลอยท้องไม่ขูดนะครับโอเครอดไป โอ้โหฟังเสียงดิ โอ้แบบตัดป่าตัดเขาตัดดงตัดห้วยไปเลยนะท่านผู้ชมครับ คือล้อรถอ่ะมันไม่เหมาะกับทางออฟโรดอยู่แล้วนะครับอุ้ยดูผมเลี้ยวไม่ไปเลยเนี่ย อะไรวะเนี่ย ใจเย็นๆโอ้ ล้อมันล็อกไว้เลย เดี๋ยว ล้อมันล็อกไว้เลยอ่ะเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็น เดี๋ยว มันต้องหาที่ดึงหน่อย อ๋อโอเค โอ้โหต้นไม้ตั้งหลายต้น ไปครับ แม่ถ้าไม่มีที่ดึงเนี่ยเอายากเหมือนกันนะ เอายากจริงนะเอายากจริงเอายากจริงถ้าไม่มีที่ดึงอ่ะ เฮ้ยมึงจะรีบถอดทำไมแล้วปะโถ อย่าเพิ่งรีบดีเอายากจริงนะถ้าไม่มีที่ดึงอ่ะ โอ้โห ช่วยหน่อยช่วยหน่อยลูกพี่ ช่วยหน่อยนะครับโอเคลงได้เรียบร้อยขอบคุณครับมีโอกาสจะเนรคุณนะ เรียกได้ว่ามีโอกาสนี่ต้องรีบเนรคุณนั่นดีนะมึงโดนตัดต้นแรกเลยนะครับผมแน่ หยอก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 นะครับผม แล้วถ้าตรงไปเราจะไปไหนอ่ะอ๋อไปเส้นนี้อ๋อมันต้องวนกลับนะครับผม ไม่เป็นไรเราตรงไปเรื่อยๆนะครับดีนะที่แบบว่าทางมันยังเป็นแบบว่าทางลาดยางนะครับ ซึ่งปูไว้ให้ใครวิ่งก็ไม่รู้นะครับท่านผู้ชม แต่ว่าทางนี่หลุมไม่มีเลยนะมีแต่แบบ โค้งแบบยักยุกยึกยิก มีแต่พวกแบบว่ามีแต่เนินอะไม่ค่อยมีหลุมนะครับ ตามจริงนี่ควรจะมีนะหลุมอุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหเฮ้ยเราไปทางไหนวะเนี่ย อ๋อเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเลี้ยวขวา ลืมโทษทีพี่ โหฟังเสียงดิท่านผู้ชม ดูภายในโคตรสวยอ่ะ โคตรหรู หรูหรามาห้าวนะครับผม เมลอะไรมาว่าเมลมานี่ตกใจซะเหลือเกินเนี่ยโอ้ย ลาซาด้าบ้าบออะไรวะเนี่ย ใจเย็นนะครับใจเย็นนะใจเย็นนะ คือเราจะแบบวิ่งปูดปานแบบว่าเหมือนรถเปล่าไม่ได้นะครับ วิ่งแบบปืดปานปืดปานเหมือนรถเปล่าเราทำไม่ได้นะแบบนั้นนะ เราต้องแบบว่า ค่อยๆไปนะครับวางเนื้อวางตัวนะครับท่านผู้ชมครับ เนี่ยมีชนหงชนหินเล็กน้อย เสียงภายนอกไม่เล้าใจเท่าภายในอะเนาะ ภายในนี่ยืนยืนนะครับผม <laughs> เสียงอะไรวะยืนยืนเนี่ยเสียงอะไรครับเนี่ย เสียงแต่ไม่ชอบเลยว่ะ ก็มีล้อทั้งหมด4ล้อแล้วก็ หัวนะครับหัวอย่างเดียว นะครับผมเป็นหัวรถเหมืองเนาะท่านผู้ชมเนาะ ทำไมไม่วิ่งไปเองวะ ไว้ใจผมได้ครับเอ้ยตรงนี้เริ่มมีเส้นแล้วเว้ย มาเลนนี้เริ่มมีเส้นว่ะ เราวิ่งต้องวิ่งเลนไหนเลนขวาใช่ป่ะ อุ้ยขูดข้างหลังขูด คุณดูได้ยินเสียงป่ะเมื่อกี้ เนี่ยเสียงข้างหลังมันขูดอ่ะ โอ้โหไม่ต้องรีบครับไม่ต้องรีบ ภายในแม่งเสียงไพเราะดีว่ะ เราวิ่งที่เท่าไหร่วะ20สวัสดีครับลูกพี่สวัสดีครับเป็นไรครับเนี่ย ผลักไปครับผลักไป ไปครับไป ไปครับไปไปไปครับไป อืดอืดอืย โอ้โหใกล้ถึงแล้ว500 เมตร500 กว่าๆนะครับผม โอ้โห เอาเฮ้ยทำไมรถขึ้นไม่ได้อะ โอ้โหดูดิ ขนส่งครับท่านผู้ชมครับ ขนส่งครับขนส่งนี่ครับโอ้โหเรายังมีงานขนส่งอีกหนึ่งงานนะน่าจะเป็นน้ำมันนะครับ มาแล้วครับมาแล้วโอ้ทางนี้โดนปิดกั้นอีก โอเค โอ้โห คือเราต้องเจอทางที่แบบว่าเดี๋ยวนะผมดูทางก่อนนะ คือผมเราต้องมาเลี้ยวซอยนี้อ่ะท่านผู้ชม ไปครับไปโอ้โหมาดูกันว่าโอ้โหลุยโอ้ลุยคนยังสบายอ่ะเฮ้ยลุยคนยังได้อ่ะเอากดสี่ล้อไป ให้ล้อหน้ามันวิ่งช่วยด้วยโอ้ โอ้ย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  โอ้โหเกียร์หนึ่ง เฮ้ยไม่ไหวเหรอเอาดีๆเกียร์โล เกียร์โลก็ไม่ไหว ไม่คือรถมันขึ้นได้แล้วนะ โอ้ เอา คือรถมันขึ้นได้แล้วนะท่านผู้ชมแต่ว่า มันติดนะครับ โอเคเกียร์หนึ่งไป โอ้โหเดี๋ยวนะแมงอะไรวะเนี่ยเฮ้ย โอ้โหไม่ไหวว่ะท่านผู้ชม โอ้ถ้าไม่มีสลิงนี่แย่จัดเลยเนาะผมว่าไปแย่จัดเลยเนาะ โอ้โหรถหมดแรงเลยน้ำมันจะหมดหรือเปล่าไม่หมดนะรถทำไมมันดูหมดแรงจังวะ หรือว่ามันหนักขนาดนั้นหรือว่ารถเราไม่แรงวะโอ้โหล้อหน้าลอย เดี๋ยวล้อหน้าลอยไปติดไอ้นั่นแล้วอะล้อหน้าลอยไปติดต้นไม้อะ เดี๋ยวมันต้องเกาะไปฝั่งนู้น เกาะน้อยเกาะไปฝั่งนู้นน้อย มันต้องเกาะมาฝั่งนี้เลย เกาะน้อยดิช่วยน้อย เอาแล้วมึงไม่ดึงเลยโอ้โหดึงหน่อยดิ ไอ้นี่มึนอะไรของมันวะเนี่ยโอ้อะไรของพี่วะเนี่ย ค่อยๆไปนะครับโอ้โหแม่ง ถือว่าเอาเรื่องจัดนะ ไปครับ โอ้โหตรงนี้ อันนี้ขาดนะครับทางขาด คุณดูว่าติดอีกไหมคุณดูว่าติดไป คุณดูว่าติดไหม ติดเปล่า อ๋อโอเคมาได้อยู่ผมกด4ล้อไปนะกด4ล้อช่วยนะ กด4ล้อช่วยนะจังหวะนี้นะ โอ้โหไม่ไหวอ่ะ ไม่ไหวเลยจริงๆครับถ้าโอ้โหคือแบบ ถ้าติดโคลนคือมันไม่ใช่ทางของเขาเลยว่ะ โอ้โห ถ้าติดโคลนคือไม่ใช่ทางของเขาเลยจริงๆครับ ไปแล้วโอ้โห โอ้โห โอ้โห มันต้องกดสลิงช่วงไหนเลยอะถ้าไม่กดช่วยคือไม่ไปให้เลยอะ กดเดินก็ไม่เดินอะโอ้โหดูดิ โอ้โหเจอทางหนืดๆไม่ได้เลยอะโอ้โหรถทางข้างหน้าเราคือแบบ ค่อนข้างที่จะโหดร้ายนะข้างหน้าเราเนี่ยโอ้โห โหดร้ายจัดเลยนะ ดูรถโยกดิ โอ้ย อ้าวขาดไปแล้ว อ้าว ลมไปแล้วอ้าว โอ้โห พื้นที่มีตั้งเยอะ โอ้โห คือ มันไม่ใช่รถที่จะมาวิ่งบนทางออฟโรดอะท่านผู้ชม โอ้โหมันก่อได้ไกลใช่ไหมเลย มันไม่ใช่รถที่จะมาวิ่งบนทางออฟโรดเนาะ ไปแล้วครับไปแล้วครับ ติดหินอีกโอ้โหเหลือจะเชื่อ ไปฝั่งนู้นต่อนะครับเอ้ยอย่าไหลอย่าไหลอย่าไหล ฝั่งนู้นต่อครับ เนี่ยเราต้องเลี้ยวลงทางนี้เพราะว่าสะพานข้างหน้าขาดไปไม่ได้ครับไปต่อไม่ได้ครับท่านผู้ชมครับ เหลือจะเชื่อจริงๆครับท่านผู้ชมครับโอ้ยล้อหน้าลอยอีกครับผมแม่ เหลือจะเชื่อครับท่านผู้ชมครับ กดเบรกมือไว้ก่อนนะครับเบรกมือช่วยเราได้นะครับ เอ้ยหนอ มันต้องมาฝั่งนี้มันต้องมาฝั่งนี้ โอเคช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย โอ้โห <laughs> ล้อหน้าลอยเลยอ่ะ ปื้อมันต้องตีวงนิดหน่อยไม่ใช่เหรอ อันนี้เลี้ยวพี่เลี้ยวมาอย่างนี้เลยเหรอ ไม่ต้องเอาไม่ต้องตีแล้วเอาไปเลย โอ้โหผมมองว่าไม่น่าไหวว่ะท่านผู้ชมแต่ก็ต้องลองอ่ะเนาะ โอ้โหมันก็ต้องลองเฮ้ยมันสามารถยกสูงได้ปะ ยกได้เปล่า ยกไม่ได้เหรอ ยกไม่ได้ครับท่านผู้ชม ปืดโอ้โห ไอเนี่ยมันต้องช่วยจริงๆครับ โอ้โห เอาแล้วเพิ่งจะหลุดทำไมเนี่ย ไอตัวสลิงเนี่ยต้องช่วยเลยโอ้โหแล้วดูทางข้างหน้าท่านผู้ชมเอ้ย โอ้โหสภาพ โอ้โหแล้วดูทางข้างหน้า สภาพ ขอยอมแพ้ได้หรือเปล่า ผมขอยอมแพ้ได้หรือเปล่า เฮ้ยแต่ไปได้นี่หว่ามันแข็งเหรอ เฮ้ยทางแข็งเว้ยเฮ้ย ฮ่าแหมนึกว่าจะทำอะไรเราได้ที่ไหนก็ทำอะไรเราไม่ได้นี่หว่าโอ้โหนึกว่าจะเก่งปะโถเอ้ย กลัวไปได้แค่เข็บ ใส่เกียร์หนึ่งไปนะครับ เกียร์ผมโอ้โหนึกว่าจะเก่งแม่โอ้ที่ไหนได้ดินแข็งว่ะท่านผู้ชม โอ้ ดินแข็งครับตรงนี้ดินแข็งครับ แต่ข้างหน้าเนี่ยรู้สึกว่าจะนุ่มนะครับผมแล้วก็ขึ้นเนินด้วยโอ้โห วิ่งลอดสะพานมาเลยครับผม โอ้มาเลยครับมาเลยครับ โอ้โห มาแล้วครับเดี๋ยวหาที่เกาะก่อนเว้ย หาที่เกาะไว้รอกัน ต้นอะไรก็ไม่รู้ขอเกาะหน่อยแล้วกันเนาะ โอ้โหทางลื่นนะเนี่ย ลื่นนะตรงนี้ลื่นนะ โอ้ลื่นมากลื่นมากท่านผู้ชมลื่นมากดูดิดูดิ โอ้โหดูดิดูดิดูดิเออเฮ้ย โอ้ลื่นลื่นลื่นจริงลื่นจริง อ่ะลองวิ่งเองดูดิ ปล่อยคันเร่งไม่ได้เลยอ่ะ โอ้โห โอ้โหปล่อยคันเร่งปุ๊บรถอย่างเงี้ยกระตุกเลยอ่ะ ปล่อยคันเร่งไม่ได้เลยอ่ะรถกระตุกดึงเลยอ่ะ สุดยอดมาก โอเคขอบคุณครับ เดี๋ยวนะผมต้องไปทางไหนวะโอ้โหเราต้องวิ่งอ้อมมานี่เลยนะผู้ชม โอ้โห เนี่ยเราต้องวิ่งอ้อมมาเลยอ่ะโอ้โหไปตามทางเรื่อยๆอ่ะ โอเคขอบคุณครับโอ้แล้วทางลื่นด้วยนะ มันวับอะทางอ่ะ ไอเทพเจ้า ทางนี่ใครมาขัดเงาให้อย่างดีเลยเนี่ย โอ้โห ขัดเงาอย่างดีขัดเงาอย่างดีท่านผู้ชม แต่ไม่เป็นไรรถเราแรงครับ โอ้ยอย่ามาเบียดนะอย่าเบียดนะอย่าเบียดนะโอ้ยเบียดด้วย <laughs> ชิบหายแล้วรถมาเบียดด้วยโอ้ ช่วยหน่อยช่วยหน่อยโอ้ขอไกลๆหน่อยนะ โอ้แล้วเบียดด้วย โอเคหลุดละ ต้องตีวงนิดนึงอ่ะ โอเค ข้างหน้ามีเกาะไหมข้างหน้ามีให้เกาะไหมผมไม่กล้าปล่อยคันเร่งอะดิตอนเนี้ย ปล่อยคันเร่งไม่ได้ปล่อยคันเร่งรถกระตุกเลยอ่ะรถมันจะไหลเลย โอ้โหดูข้างหลังดูข้างหลังท่านผู้ชม โอ้โห โอ้โห โอ้โหดูดูยุบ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 เลย ดูล้อมันดิยุบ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  อันนี้มีภารกิจอะไรด้วยวะ ทำอะไรวะ เฮ้ยจะถึงแล้วเว้ยจะถึงแล้ว เดี๋ยวก่อนที่จะลงเนิน โอ้โหเราต้องอ้อมอ่ะท่านผู้ชม ผมจะไปยังไงวะเดี๋ยวดูแม่ ไอเปิดจุดมันผมยังไม่ได้เปิดเลยเนี่ยตัวเปิดจุดก็อยู่ข้างหน้านู่นน่ะ โอเคเราไปเรื่อยๆนะครับโอเคครับตอนนี้ลงเนินแล้วครับ ใส่เกียร์ต่ำครับท่านผู้ชม เอาเฮ้ยแล้วมึงจอดทำไมล่ะเฮ้ยใส่เกียร์ต่ำครับ ใส่เกียร์ต่ำครับ ใส่เกียร์ต่ำนะไม่ต้องกดเบรกก็ได้ครับใส่เกียร์ต่ำไป ใส่เกียร์ต่ำไป นู่นน่ะพื้นที่ของเรา เฮ้ยแล้วผมจะวิ่งอ้อมอ๋อมันมีทางโค้งโอเคโอเค ไปได้ใช่ไหม โอ้นี่ลงไม้เหรอ นี่ไงนี่ไงเราต้องเลี้ยวเข้านี่ไง อุ้ยอุ้ยอุ้ยชนอะไรอ่ะ ไปได้ใช่เปล่าเนี่ย ถึงเป้าหมายแล้วครับ เอาเฮ้ย ไงมีไงเป็นอย่างเงี้ย โอเค อ๋อท้องมันติดตรงนี้ ถ้าไม่มีสลิงนี่มันค่อนข้างที่จะลำบากเหมือนกันนะท่านผู้ชม โอเคผมมาส่งของครับลูกเพ่งครับ ผมมาส่งของครับไม่มีอะไรครับไม่มีอะไร โอ้รอดได้พอดีเลยว่ะ โอ้ยอย่าตกน้ำอีกนะเฮ้ยมาถึงขนาดนี้แล้ว โอ้ยผมถอยไปเหรอ โอ้เกินไปเปล่าพี่ให้ผมถอยอ่ะ อ๋อเดี๋ยวถอยก็ได้เวลายังเหลือเดี๋ยวถอยให้ก็ได้ เดี๋ยวผมถอยให้ก็ได้ โอ้ถอยยากเหมือนกันนะ ถอยยากนะท่านผู้ชม ถอยได้ปะเนี่ย ว้าย มีให้ดึงเปล่าโอ้ย เดี๋ยว มันต้องถอยอย่างนี้ ท่าน <laughs> ผู้ชม มันต้องถอยอย่างนี้มันต้องถอยอย่างนี้ มันต้องถอยอย่างนี้มันต้องดึงแบบนี้ มันต้องดึงแบบนี้ท่านผู้ชมมันต้องดึงแบบนี้ โอเคโอเค โอ้มันทางแบบลำบากจริงว่ะ ทางลำบากจริงครับ ชิบหายละ อันนี้ชิบหายแล้วเริ่มชิบหายละ ถอยครับ ดูกระจกนะ โอ้โหผมว่าตก คลองแน่นอนถ้าดูกระจกอ่ะ คือล้อหน้ามันไอเนี่ย ล้อหน้ามันลอยอ่ะมันก็เลยเลี้ยวไม่ได้อ่ะดูดิเลี้ยวไม่ไปเลยอ่ะอะไรวะเนี่ย เฮ้ยมึนอะไรของพี่เนี่ย เอาดีๆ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  โอ้โหล้อหน้ามันลอยมันเลี้ยวไม่ไปอ่ะท่านผู้ชม เดี๋ยว อย่าจมนะเว้ย เจ้าผมตกใจหมดเลย อ๋อมันจะสร้างแบบนี้ใช่ไหมโอ้โหสร้างโอ้โหโอ้โหแค่อันเดียวเนี่ยสร้างโคตรดีเลย แล้วยังไงต่อ โอ้สร้างยังไม่เสร็จนะครับก็ใกล้จะเสร็จแล้วอ๋อเดี๋ยวเรามาส่งตรงนี้กันต่อ โอเคคุณผู้ชมเดี๋ยวเอาเป็นวิดีโอหน้าแล้วกันนะครับมันจะมีงานตัวนี้ต่อนะครับแล้วก็ ให้เราไป รับของตรงนี้นะครับให้เราไปซื้อของตรงนี้เนาะแล้วก็เอามาส่งตรงนี้น่าจะเป็นท่อ2ชิ้นแล้วก็มันมีภารกิจตรงนี้อีก1อัน อ๋อไปรับตรงนี้ไปส่งตรงนี้โอเคใกล้ๆครับเดี๋ยววิดีโอหน้าว่ากันใหม่ครับเจอกันใหม่ครับท่านผู้ชม สำหรับวิดีโอนี้สวัสดีครับเมื่อกี้แบบตกใจเลยอะ